พันตำรวจเอกนิเทศสุดชารี ผู้กำกับสภ.ปากพลี พร้อมด้วยนางสาวทิติยาครุฑมาศ ปลัดอำเภอปากพลี หลังได้รับแจ้งจากนายสิทธิชัยอิ่มจิต ประธานชมรมอนุรักษ์นกเหยี่ยวปากพลี ว่ามีกลุ่มคนแอบลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง ในเขตพื้นที่ทุ่งชมนกเหยี่ยวดำ หมู่ที่ หก ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก จึงนำกำลังเข้าจับกุมพบนายวิเชียรตะเภาพงศ์อายุ ห้าสิบห้า ปี และนายเพชรตะเภาพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปีและนางสาวลลิตาชูศรีอายุ สามสิบสาม ปี ทั้งหมดเป็นคนชาวจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยของกลาง เป็นซากนกกาน้ำปากยาว สี่ ตัว ซากนกกาน้ำเล็ก หก ตัว ซากนกไอ้งั่ว สี่ ตัว เรือพายพลาสติกสีส้ม หนึ่งลำ หนังสติ๊กไม้ สอง อัน และกระสุนหนังสติ๊กเป็นลูกแก้วอีก หนึ่ง ถุง โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพว่ามาล่านกเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับร้านอาหาร ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวมาที่สภ.ปากพลี แล้วจึงแจ้งข้อหากระทำผิดฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากการสอบถามนายสิทธิชัยอิ่มจิต ประธานชมรมอนุรักษ์นกเหยี่ยวปากพลี ได้เล่าว่าตนเองได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ ว่ามีกลุ่มคนเข้ามาในพื้นที่นำเรือเข้ามายิงนกอ้ายงั่วในทุ่งชมนกเหยี่ยวดำที่กำลังทำรังอยู่ สามร้อย กว่ารัง โดยได้ใช้หนังสติ๊กยิงตัวนกอ้ายงั่วที่กำลังเฝ้ารังของมันอยู่ โดยมีนกที่ถูกยิงตายไปแล้วถึง สิบสี่ ตัว อีกหนึ่งตัวเป็นนกกาน้ำเล็กที่บาดเจ็บสาหัส จึงได้รับประสานศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก นำไปรักษาก่อนที่จะนำปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ไข่จับปลาในสวนนกเหยี่ยวนะครับ